การคูณเลขฐานสอง วิธีการคูณเลขฐานสอง ศูนย์คูณศูนย์เท่ากับศูนย์ หนึ่งคูณศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์คูณหนึ่งเท่ากับศูนย์ หนึ่งคูณหนึ่งเท่ากับหนึ่ง ตัวอย่าง หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งฐานสองคูณหนึ่งหนึ่งฐานสอง หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง คูณหนึ่งหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่ง คูณหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งคูณศูนย์เท่ากับศูนย์ หนึ่ง คูณหนึ่งเท่ากับหนึ่ง ต่อไป เติมศูนย์ หนึ่งคูณ หนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งคูณศูนย์เท่ากับศูนย์ หนึ่งคูณหนึ่งเท่ากับหนึ่ง นำมาบวกกัน หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวก หนึ่งเท่ากับศูนย์ทดหลักทดไปหลักหน้าหนึ่ง หนึ่งบวก ศูนย์ บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ทดไปหลักหน้าหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับ ศูนย์ทดไปหลักหน้าหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ทดไปหลักหน้าหนึ่ง ไม่มีตัวบวก แล้วดึงหนึ่งลงมา คำตอบจะเท่ากับ หนึ่งศูนย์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 หนึ่งฐานสองครับ ขอบคุณครับ